สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้เวลา สิบห้านาฬิกา สี่สิบห้านาทีนะครับ บรรยากาศ ลมหนาวๆ ไปดูนะครับว่าเวทีเขาตั้งถึงไหนแล้วครับ โอ้ยหนาว โอ้ยหนาว อิหยัง บ่ บ่ให้มันนอน มันตดมัน กำลังตั้งเวทีนะครับ โอ้
ครับก็ ก็ถือว่าเสร็จพิธี
พี่น้องครับ
ทำพิธี งานบุญ
อู้ กินอิ่มเนาะ อือ อ้วนคัก ตั้งเวทีแล้วนะครับ อาบน้ำไสอะ ฮะ
ห้องน้ำนี่
ทางใด
นี่มองเขาเปลือกเขาจอดซัก
มา
พ่อกินเขาไป
อาบน้ำไสอะ
อาบแล้วพ่อ
อยู่ไส ทางใด
นี่แม่เลี้ยงแถวอยู่
นี่คือพุ่น
นี่ทางหลังพ่อนี่
มันบ่น้ำบ่ไหลเออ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  น้ำบ่ไหล
มันมีอันนี้อยู่บ่แม่นติ
โอ้
เออน้ำบ่ไหล
เอาบ่ เอาทั้ง
โอ้ยเป็นหวัด
ถือเลขจักบาท
โอ้ย นิดหน่อย หิวข้าวได้เลย มีหยังกินเนี่ย แน่ เลขลาวเด้อมื้อแลงนี่ ทะเบียนใหม่บ่นี่
ทะเบียนใหม่ครับ
แน่ ทะเบียนใหม่ครับผมใครจะโชคดีครับ ห้าแปดห้าเก้าเฮ็ดเวียกแม่
ห้าแปดกับสามแปดนี่ ตอนเขาได้ออกมาเลยเหมือนกันถามมึงเหรอ ว่าท่านไหนออกก็
ครับก็ ที่ได้พูดคุยกับ ท่านอาจารย์นะครับ ก็ มีเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับเราจะทำพิธี
บรรยากาศช่วงแลงๆครับ
สมโภช ตั้งเวทีนะครับ หลังจากเรา สมโภช สมโภชเสร็จแล้วนะครับเราก็จะ ทำพิธี
โอ้โลโลโล กินน้ำไหนจะขับ
บ่นัว
ก็เป็นจังซั่น
มันสมเพชร
ปลาแดกอีหยังแนวนี่ ฮะ
นี่เรามีปลาแดกบ่
ปลาแดกก็เป็นสากๆกันเลยบ่
แล้วปลาแดกไม่หยอด
อยู่ด้วยหรอย่างไปเลย จะมองยูโรน่า
ทำถวาย
ตำบักหุ่งบ่
ผู้ใดมีรายชื่อรำถวายตัว
ผมมีเตือผม นี่เลย
นี่ก็ซุ่มงามๆซุ่มเขาเด่นๆน่ะล่ะค่ะ
โอ้ยเฒ่าหลายคนเลยไปทั้งหมดเออ
มันน่ามวยก้อนแล้วแบบว่า
ไอ้เฮ็ดหยังล่ะ
<laughs>
โอ้ยหนาว
ถ้าเรา ถ้าเรารอเวลาก็ มันก็จะช้าไปนะครับ
พบกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ ตอนนี้เวลา สิบหก นาฬิกาครับ
ท้ายคลิปนี้ครับฝากไปถึงบรรดาแฟนๆสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับกับลำเพลินออนไลน์ช่วงลอยกระทงลำเพลินเจริญใจครับจากวันที่
สิบแปดถึงวันที่ยี่สิบเก้าค่ะ
สิบสองมือรวดเลยครับสิบสองมือผ่านงานปิดทองฝังลูกนิมิตครับนี่ก็คือลำเพลินออนไลน์ครับศิลปินรับเชิญบนเวทีสาวน้อยเพชรครับกสิมีศิลปินจากแกรมมี่โกลด์ครับคุณลำยองหนองหินฮาวแล้วก็คุณดอกอ้อทุ่งทองแกรมมี่โกลด์แล้วก็คุณพชิหนองหินฮาวแล้วก็นะครับน้องบาสปัทมนันท์แล้วก็ไอแม่นมณีวันครับศิลปินห้าคนครับ พี่น้องครับ เริ่มตั้งแต่วันที่สิบแปดถึงวันที่ยี่สิบเก้าครับเงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมทักไปซื้อบัตรได้ที่ครับเนี่ย สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมเด้อพี่น้องเด้อครับมวนแท้แน่นอนกับเพลงใหม่อุ้งอิงความครับผลงานเพลง
โชว์ใหม่ของลาค่ะกับผลงานเพลงเอิ้นฮักนางเอกหน่อยค่ะปรับสคริปต์ใหม่พี่น้อง
ขับเพลงไปวันที่สิบแปดเก้าโมงเช้าครับแล้วก็มือออนไลน์กับวันที่สิบแปดเริ่มมือแรกเลยครับแล้วก็ว่าสิเป็นเพลงนุ่มโจครับยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอายครับวันที่ยี่สิบสี่เก้าโมงเช้าครับแต่ว่าพี่น้องเขากุ้มไปว่ามือนั้นสีลองเพลงไม่โชว์ไม่เริ่มตั้งแต่วันที่สิบแปดถึงวันที่ยี่สิบเก้าศิลปินห้าคนพี่น้องครับรีบซื้อบัตรจองตั๋วได้เลยเขากลุ่มได้เลยขอแรงสนับสนุนจากพ่อพ่อแม่แม่
ค่ะลากาขอฝากพ่อพ่อแม่แม่ติดตามผลงานเพลงใหม่หลานในเด้อจ้าลากาอย่าลืมเขากลุ่มค่ะ พี่น้องวันที่ สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ สิบสอง วันค่ะ ศิลปินมากมายเนาะค่ะเนาะกับบัตรราคา
จาก หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบแปด บาท เหลือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ คือผมอยากสนับสนุนให้พี่น้อง เขากลุ่มปิดด้วยกันเหมาไปเลยครับเหมาเหมาสุดคุ้มครับ แล้วก็หลายคนถามมาว่ามีมือต่อมือบ่ครับ มีลิงแบบเคยซื้อแบบว่าสามมือต่อลิงหนึ่งมีครับ วันต่อวันก็คือ หนึ่งร้อยเก้า บาท เพราะเรามีโชว์ใหม่แล้วก็ศิลปินรับเชิญ แล้วก็ครับมือต่อมือคือหนึ่งร้อยเก้า บาท แล้วก็ มือไอ้หนึ่งลิงสามมือครับสามมือก็จะมีศิลปิน แต่ละสามวันหรือแต่ละหนึ่งลิงนะครับอ่าก็จะมีศิลปินนะครับ ฉะนั้นคือสามมือในหนึ่งลิงในราคา สองร้อยเก้าสิบ บาทครับ สองร้อยเก้าสิบ บาท แต่ว่าสันมือต่อมือ หนึ่งร้อยเก้า บาท แต่ว่าเหมาไปเลยครับ สุดคุ้มจาก หนึ่งร้อย เอ้ยจาก หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบแปด บาท เหลือเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ทักไปที่สาวน้อยเพชรบันแพงแฟนเพจแอดมินรอครับ ไปแล้วครับ สวัสดีดันสวัสดีครับพอกันในกลุ่มปิดครับ